เช้าตรู่ก่อนฟ้าสางของวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2554 มีการรวมพลชาวจักรยานทั่วกรุงเทพมหานคร นำทีมโดยศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ธงชัยพันธ์สวัสดิ์ประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย พร้อมรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คุณทยาทีพสุวรรณและมูลนิธิโอกาส รวบรวมชาวบ้านจาก 38 ชุมชนทั่วกรุงเทพเกือบ 400 ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ่อนไก่ วังทองหลาง มินบุรี สายไหม และอีกมากมาย
อาจารย์คะโครงการนี้เราเกิดขึ้นเพื่ออะไรคะ
เกิดขึ้นเพื่อจะบอกว่ามีคนต้องการใช้จักรยานอยู่จริงๆซึ่งเป็นพวกชาวบ้านนะครับแล้วพวกนี้เขาใช้จักรยานประมาณสัก3 กิโล 5 กิโลในละแวกบ้าน เขาต้องการทางจักรยานแถวๆนั้นเท่านั้นเขาไม่ต้องการทางจักรยานที่วิ่งจากเมืองอีกฟากหนึ่งของเมืองไปอีกฟากหนึ่งของเมืองเขาอยากจะได้ส่งสาระส่งสารให้กับผู้บริหารเมืองทราบว่าช่วยทำทางจักรยานให้เขาหน่อยพวกเด็กๆอยากไปโรงเรียนด้วยจักรยานชาวบ้านอยากไปต่อรถเมล์รถ อะไรก็ตามแต่ด้วยจักรยาน ตอนนี้เขาเกิดความลังเลนิดนึงเขาคิดว่ามันยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ อยากขอให้ทำทางจักรยานละแวกบ้านเขาครับไม่ใช่ไปทางไกลๆครับ
อย่างนี้เรามีการรวมตัวกันได้ยังไงคะ
รวมตัวกันได้ยังไงเผอิญมูลนิธิโอกาสซึ่งเป็นคนที่ทำงานชุมชนอยู่เขาก็ได้ประสานกับทางชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยเนี่ยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะควรจะทำก็เลยไปชักชวนกับชาวบ้านโดยมูลนิธิโอกาสเนี่ยเป็นคนที่คลุกคลีกับชุมชนอยู่ก็ชวนชาวบ้านมาชาวบ้านก็บอกว่าอันนี้เป็นความคิดที่ดีก็เลย ทีแรกก็ลังเลนะครับแต่พอคุยไปคุยมาทุกคนก็อยากจะมาทำทุกคนก็เห็นแล้วว่าทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆอยากจะได้ทางจักรยานกันจริงๆครับ
จากจุดรวมพลหน้าสวนลุมพินี ชาวชุมชนจักรยานเริ่มปั่นเส้นทางจากถนนราชดำริ มุ่งหน้าสู่ประตูน้ำถนนศรีอยุธยา เพื่อตรงไป UN หรือองค์กรสหประชาชาติ เพื่อยื่นจดหมายขอความร่วมมือในการลดกระแสโลกร้อน โดยทางเลขาธิการ UN ลงมารับจดหมายด้วยตัวเอง ซึ่งสร้างความยินดีให้กับชาวชุมชนจักรยานเป็นอย่างมากครับ
ข้อเสนอของชาวชุมชนนะคะ เรื่องเดินทางเดินเท้าจักรยาน ปัจจุบันชุมชนในเขตกรุงเทพมหานคร ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนชรายังมีการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันอยู่ การใช้เดินทางไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานไปตลาด และยังใช้ไปในสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่พักที่อยู่อาศัยที่ระยะทางไม่เกิน 5 กิโลเมตร จากการสอบถามชาวบ้านพบว่า แม้จะใช้จักรยานในการเดินทางไปมา ที่ไหนแบบสะดวกแล้วนะคะ พวกเขายังพบอุปสรรคที่สำคัญที่การใช้จักรยานในการใช้ชีวิตประจำวันคือ อันตรายที่เกิดจาก ทางจักรยานที่ไม่ปลอดภัย ส่งผลให้ชาวชุมชนเมือง ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันน้อยลง และไม่มีความมั่นใจในความปลอดภัย การใช้จักรยานบนท้องถนนนะคะ ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งของการมีนโยบายที่ให้ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่ กรุงเทพมหานครได้มีความสนใจและ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ให้ประชาชนเดินเท้า และใช้จักรยานเดินทางได้มากขึ้น
Well, thank you very much to everyone who came out here. Thank you very much to the president of the Cycling Club. Thank you very much to the assistant governor of Bangkok. I would like to congratulate everyone who's trying here to use bicycle as a form of transportation. I ride the bicycle every day to work at home.
Great.
Yes, except when it's snowing. <laughs> When it's snowing, I don't ride the bike. But if it's not snowing, I ride the bike. And I must say, in a city that is as congested as this beautiful city, but very congested, it's a remarkable initiative that you have started. I congratulate you. This is not the first time that we do climate meetings in Bangkok. We've been here several times. And I want to give you the following challenge. The next time we're here to do another climate conference in Bangkok, which may be in 2 to 3 years, it would be wonderful if all the delegates can cycle to the United Nations.
Wow, that's a challenge. I take that challenge.
Yes?
Okay.
Very good, very good.
Okay. Thank you so much.
<laughs> Excellent. Thank you very much.
ค่ะก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะก็วันนี้ได้รับจดหมายยื่นจากทางชมรมโอกาสแล้วก็ ประชาชนจาก 42 ชุมชน 400 กว่าคนวันนี้ที่มาร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการให้กรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยมีเส้นทางจักรยานที่เพิ่มมากขึ้นและเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยนะคะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานครที่จะเป็นตัวหลักในการประสานงานกับกลุ่มชมรมนะคะรวมถึงสมาคมจักรยานรวมถึง ทางตำรวจนะคะแล้วก็ทุกสำนักที่เกี่ยวข้องในส่วนของกรุงเทพมหานครในการที่จะเพิ่มจำนวนเส้นทางแล้วก็มีป้ายบอกทางให้ชัดเจนสามารถขับขี่จาก บ้านไปยังที่ทำงานในเส้นทางที่มากขึ้นได้นะคะเราก็คงต้องทำงานร่วมกันอีกมากเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนั้นก็มีข้อจำกัดในเรื่องของ การจราจรในเรื่องของความกว้างของถนนซึ่งเราก็คงต้องมาดูว่าเราจะสามารถใช้เส้นทางไหนบ้างในการที่จะให้มีการสัญจรได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำไมเราถึงรวมตัวแล้วก็มาทำกิจกรรมเป็นการยื่นหนังสือให้กับทาง UN
อ๋อก็เพราะว่า UN กำลังมีประชุมเรื่องโลกร้อน แล้วเราเชื่อว่าการเดินการใช้จักรยานเนี่ยลดโลกร้อนได้เพราะไม่ปล่อยมลพิษอะไรออกมาเลย เราก็เลยมาแล้วเราก็เป็นฐานะเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้าน เราก็เลยอยากมาแสดงความเป็นเจ้าบ้าน บอกว่ายินดีต้อนรับมาสู่บ้านเรา แล้วขอขอบคุณที่มาจัดประชุมที่บ้านเรา และอยากจะได้แรงสนับสนุนที่ว่าในการผลักดันให้เกิดทางจักรยาน กับทางเดินเท้าที่เหมาะสมเนี่ยทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพขอให้ทุกเมืองให้มีเป็นอย่างนั้นครับ
เราจะมีการรณรงค์ต่อไปอีกไหมคะในอนาคต
เราก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรณรงค์บ่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆมันก็จะเฝือคงต้องทิ้งระยะสักพักหนึ่งอาจจะเป็นปลายปีหรือต้นปีหน้าอีกสักครั้งหนึ่งครับ
คาดหวังอะไรกับจากการรณรงค์ในครั้งนี้คะ
เบิร์นวันนี้เราก็พยายามประสานกับทางกทมมาด้วยท่านรองผู้ว่าทยาก็มานะครับท่านมาขี่จักรยานกับเราด้วยแล้วเมื่อกี้ท่านก็พูดในเชิงยอมรับว่าจักรยานเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งของสังคมไทยแล้วท่านก็รับปากว่าจะไปทำให้มันดีขึ้นเราก็หวังว่าจากการคุยกันระหว่างชุมชนกับกทมมีการรับฟังความคิดเห็นมีการมีส่วนร่วมก็เข้าใจว่าทางจักรยานมันจะ ตรงเป้าประสงค์ของทางชาวบ้านมากกว่านี้ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการยื่นจดหมายให้กับเลขาธิการ UN เป็นที่เรียบร้อย ทางชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย และมูลนิธิโอกาส ได้มีการมอบจักรยานให้กับชาวชุมชนจักรยานในกรุงเทพที่มาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยครับ